เป็นคู่รักที่ดูอบอุ่นเสมอมาค่ะสำหรับหนุ่มแดนวรเวชและสาวแพทตี้หลังจากคบหาดูใจกันมายาวนานถึง 13 ปี หนุ่มแดนก็ได้เซอร์ไพรส์ขอสาวแพตตี้แต่งงานค่ะท่ามกลางบรรยากาศที่แสนอบอุ่น และต่อมาค่ะทั้งคู่ก็ได้ลงคลิปอัปเดตโมเมนต์ลองชุดเจ้าบ่าวเจ้าสาวให้แฟนๆได้ชุ่มชื่นหัวใจอีกครั้ง ไม่ว่าจะลองชุดไหนทั้งคู่ก็ดูสวยหล่อและงดงามมากๆ ส่วนพิธีแต่งงานนั้นทั้งคู่มีความตั้งใจเดียวกันคือ อยากได้งานแต่งแบบเรียบง่าย และจะจัดพิธีมงคลสมรสในวัดด้วย และแล้วก็ถึงวันแห่งความสุขของทั้งคู่ค่ะ ได้ฤกษ์มงคลสมรสในเช้าวันที่ 2 พฤศจิกายน 2565 ที่ผ่านมา หนุ่มแดนวรเวชก็ได้จูงมือสาวแพตตี้เข้าวิวาห์แบบสุดเรียบง่าย และแสนอบอุ่นโดยเข้ารับน้ำพระพุทธมนต์ณวัดราชบพิตรสถิตมหาสีมารามท่ามกลางบรรยากาศที่แสนอบอุ่นมีครอบครัวทั้งสองฝ่ายร่วมแสดงความยินดีและเป็นสักขีพยาน รวมถึงเพื่อนคนสนิทอย่างบีมกวีก็ได้มาแสดงความยินดีด้วยค่ะ และนอกจากนี้ทั้งคู่ได้มีการจดทะเบียนสมรสเป็นที่เรียบร้อยแล้วจ้า เป็นงานแต่งที่เรียบง่ายแต่สุดแสนจะอบอุ่นจริงๆค่ะ เป็นความตั้งใจจริงของทั้งคู่ เพราะหลังจากนี้จะสร้างเรือนหอและเก็บเงินไว้เป็นค่าเล่าเรียนให้ทายาทตัวน้อยในอนาคตนั่นเอง ช่องยิ้มแก้มยุ้ยก็ขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ ช่วยกดไลค์กดติดตามเพื่อที่จะได้ไม่พลาดข่าวสารน่ารักอัปเดตของแต่ละวันค่ะ